ไม่รู้ สวัสดีครับผม ไม่รู้โทรศัพท์เป็นไรครับ <laughs> แม่ดอง สวัสดีครับแม่ดอง โทรศัพท์ผมเป็นไรไม่รู้นี่ <laughs> สวัสดีครับ พี่ดูสวัสดีครับ พี่ยุทธสวัสดีครับผม สัก 20 นาทีครับ เบื่อสักหน่อย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สบายดี พี่ดุษณีครับ สวัสดีครับผม ดูก็ เป็นจังไงง้อครับ ยายดุด เงียบๆ เงินเดือนออกได้คือเงียบแท้ครับ <laughs> กอดๆ เด้อครับผม คะแนนแต้มเท่ากันค่ะ อ้าว อ๋อ เก็บชั่วโมงติ บ่ได้เก็บครับ บ่ได้เก็บ บ้านนี้บ่ได้เก็บครับ ไอ้เวลา มันรู้สึกมันจะน้อยลงอะนะ ผมก็เลยแบบเพิ่มจักหน่อยครับ เพิ่มจักหน่อย มันบ่ได้ไลฟ์ครับ บ่ได้ไลฟ์โดน มีแต่ลงแต่คลิป ลงแต่ช็อตซื่อๆ ครับ คลิปบ่มีใครลงดอก ก็เลยได้ขอสัก 20 นาทีครับ เพื่อจะได้เอาไปลงหน้าคลิปจักหน่อยครับผม พี่เชิด สวัสดีครับ มาดูเจ้านายผมนี่ เมนู สวัสดีครับ เมนูพาม่วน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาผมไม่ถามนะครับ ผมใส่ไปแก้วอย่างเดียวนะ จะว่ากัน ถ้าไม่เอาก็บอกล่วงหน้านะครับ ผมจะได้เอาออก ผมจะใส่ก่อนเป้าหมายแรก ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม อะไรเจ้านาย เป็นไร เสียงแน่ว่าได้นะ ดังนะ สวัสดีครับ เอื้อยคำลา คนเมียน้อยครับ มาเท่านี้แม่ อ๋อ เป็นไง แซ่บว่าไร แซ่บว่าไร ตำบักถั่ว เบิ่งเจ้านายลีโอไปเอามันครับ พ่อรักแมวสวัสดีครับผม ไม่ถามสักคำ ใส่ไปแกอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวก่อน สวัสดีครับผม แล้วก็บ๊ายบายมานะครับ เป็นกอดกอดมา พ่อรักแมวสวัสดีจ้าครับผม เป็นไงก็ครับ ครับ สวัสดีครับ เป็นไงครับ พ่อรักแมว ภูเวียงฝนตกบ่ครับ คือฟ้าครึ้มๆ ทางไปทางขอนแก่นพุ้น ตำราก่อนนะครับ ไม่รู้ก็ คนเมืองสาเกตครับผม ใส่ไปแกได้เด้อนะครับเด้อ ท่านใดที่จะไปฝากเป็นแรงใจให้นะครับ มีหลังคาหน่อยก็มี ก็ทำทุกบ้านนะครับ ผู้ใดพอได้ตามตามกันนะครับ นี่แม่ดองคำลานะครับเด้อ โน ยายดุด ปอลักแมวนะครับ ปอลักแมวก็หาชั่วโมงอยู่นะครับ แม่ดองคำลาก็หาชั่วโมงอยู่ครับ พวกน่ะ มันสักเก่งไว้แกบ่เห็นผู้สาวญี่ปุ่นเลยมื้อนี้ พวกน่ะ ไปไสล่ะครับ ไปไสล่ะ ผมรอลุ้นอยู่ บ่เห็นผู้สาวเจ้าเลย เอา ป้า คุณแม่สมัคร เชิญ ขอบคุณนะครับ คุณแม่ดุดครับ ขอบคุณมากครับ ถือว่าเป็นให้เกียรติอย่างสูงเลย <laughs> ขอบคุณครับ บุญคุณนี้ต้องทดแทนครับ <laughs> หมดว่ากันเนาะ กมลรัตน์พาทัวร์นะครับผม ไม่ต้องถามก็ใส่ก่อน ไม่เอาก็บอกได้ครับ เพราะว่าผมมาผมใส่ทันทีนะครับผม กอดมาครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ผมก็กับคุณพี่ดูกับนิ้วกับปอรับปอเนี่ย สวัสดีจ้า พี่เดือน สวัสดีครับผม พี่เดือน ขอบคุณมากครับพี่เดือน ขออนุญาตจัก 20 นาที